หลายรุ่นมานุกนิก1ใน18 Darling ก็อย่างที่บอกจริงๆหนูก็เป็นคนที่แบบ นุกนิกเป็นคนที่เราเลือกแต่แรกเลยแล้วเราก็กรรมการทุกคนก็ไม่ได้มองว่า just 50 คนด้วย เรามองถึงว่าเด็กคนนี้12 คนในบ้านตั้งแต่เจอกันครั้งแรกที่เขาร้องความสดใสความน่ารักเสียงที่เพราะ ความที่ไม่เพี้ยนเป็นเอกลักษณ์ เราก็รู้ว่าเอ้ยคนนี้เก่ง พอเข้ามาบ้านมันหายไปแล้ว ไอตัวนั้นหายไปอีกแล้ว ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่ทำให้คณะกรรมการหันมามองหน้ากัน ใช่ป่ะ ผิดไหมเรา เพราะว่าแรกๆนุกนิกก็จะแบบงองแงงงอแงเหมือนกันเลย ไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างเต็มที่ สู้อย่างเต็มที่ นะแต่ สิ่งที่ดีที่ติดตัวเข้ามาอยู่ก็คือเรื่องเสียงแล้วก็ความสามารถในการ ฟัง ที่เวลาร้องแล้วก็ไม่เพี้ยน ถึงแม้ว่าเด็ก3คนเนี้ย เอียก็คงมีปัญหาแต่ไม่ค่อยเพี้ยนคือ เอียทุกคนมีปัญหาแต่บางคนก็ไป ออกนอกทะเลออกนอกจักรวาลแต่พวกนี้มันก็ยังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ดีแล้วนุกนิกมาโตในบ้านเยอะ ได้เข้าใจว่าเราควรจะต้องทำอะไรเมื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเราควรจะคำนึงจิตใจคนอื่น ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนหรือพัฒนาได้ช้าถ้ามันไม่มีการสอนแบบเข้มข้นรุนแรงจากนิวตี้ มันเป็นหลักสูตรเร่งรัดอ่ะ คือถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่ดีภายใน2 ชั่วโมงก็เจ็บตัวหรือไม่ก็เลิกคบกันไป แต่ในที่สุดทั้งสองคนก็สามารถทำให้ครูแบบ ยิ้มได้อย่างมีความสุขถึงแม้ว่าตอนแรกๆโอ้ เป็นคนกำลังพูดกับคนอื่นว่าเป็นครูใหญ่ปีนี้มันสบายไม่มีปัญหาอะไรเลย เคลียร์ให้มันสองคนมัน โอ้ ไม่จบแต่สุดท้ายคืนนั้นก็จบได้ด้วยดีนะครับแล้ว ก็อย่างที่บอกว่าถ้าหนูได้มุ่งในเรื่องการเรียนรู้ ในเรื่องวิชาการทั้ง3อย่างเนี้ย เพียวๆอ่ะหนูก็จะได้เร็วมากเพราะหนูเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่ง ความจำดีเข้าใจง่ายแต่ไม่ยอมทำ ทุกครั้งที่สอน นุกนิกนุกนิกรู้หมดสามารถทวนคำพูดเราได้ทุกคำ แต่ไม่เข้าใจ แต่ไม่ทำ แต่เขาคิดได้ทุกอย่างเขารู้ว่าไอเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรแล้วต้องทำยังไง แต่ใจมันไม่ปลุกเร้าให้เขาทำแต่ว่าตอนนี้หนูโตแล้ว แล้วครู ก็ดีที่หนูแบบว่า นุกนิกก็เป็นคนที่มีคนเดียวที่มีโรคประจำตัวนะครับที่ก็เลยผมก็ต้องบางทีก็ต้องดูแลเรื่องอารมณ์เขา อย่างใกล้ชิดมากกว่าคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าคนอื่นคงเข้าใจว่าครูไม่เคยที่จะแบบลำเอียงหรือว่ารักใครมากเป็นพิเศษ ครูไม่เคย ลำเอียง ครูจะลำตรงๆ
ตลกเนาะ
<laughs> ก็หวังว่าหนูก็เส้นทางหนูยังยาวไกลลูกแล้วหนูมีของอยู่แล้ว พัฒนาให้เป็นแล้วหนูครูก็ไม่ห่วงหรอกถ้าหนูโตขึ้นหนูก็จะรู้เองอะ ว่าจะต้องทำยังไง แล้วหนูก็ยังอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นด้วยเนาะ ครับน้องแอน